ปราบอย่างเดียวนี้ไม่จบนะครับเรื่องส่วยเนี่ยวิโรจน์ปัก4ธงนะครับต้องทำถึงจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างถาวร มาดูกันต่อนะครับที่ผลงานคุณวิโรจน์นะครับยังไม่ทันเป็นรัฐมนตรีมากว่าการกระทรวงมหาดไทยยังไม่ทันที่จะได้ถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายตำรวจนะครับยังไม่ทันเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่อยู่เคียงข้างนายกรัฐมนตรีแล้วพอจะคุยกับท่านนายกได้บ้างในอนาคตว่ารีบจัดการไอ้พวกส่วยตำรวจไอ้พวกตำรวจเถื่อนตำรวจอัปรีบางคนออกไปจากวงการซะเถอะนะครับแต่แกก็ทำงานอย่างเด็ดเดี่ยวนะครับ นี่ก็คงจะสนใจมหาดไทยสนใจสังคมสนใจกรุงเทพมหานครเพราะรอบที่แล้วก็ลงสมัคร ไปแข่งขันในเวทีผู้ว่ากรุงเทพนะครับ แต่ว่าปัญหาของตำรวจแกคงจะเข้าใจและพอจะศึกษามานานพอสมควรเพราะว่าพูดวันเดียวนะครับภายในวันเดียวเท่านั้นที่แกพูดไม่ได้พูดผ่านปากบางทีก็ใช้โพสต์ผ่านโซเชียลด้วย เกิดการย้ายเกิดการหยุดกระบวนการส่วยเกิดความ ปั่นป่วนในวงการสีกากีแล้วก็ต้องเร่งหาคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ยังไม่ทันได้เป็นรัฐบาลคนก็แซ่ซ้องสรรเสริญกันแล้วนะครับว่าทำงานได้เร็วแค่พูดก็เปลี่ยนแปลงได้ นะเพราะความเอาจริงเอาจังความน่ากังวล กับอำนาจเก่านะครับที่เป็นเหมือนกับตราสัญลักษณ์เป็นยันกันผีอย่างหนึ่งติดตัวคุณวิโรจน์มานี่นะครับ ก็ปรากฏว่าแกโพสต์ต่อเป็นวันที่4วันที่5แล้วกันมั้งครับ บอกว่าปราบอย่างเดียวนี้ไม่จบนะครับเรื่องส่วยเนี่ยวิโรจน์ปัก4ธงนะครับต้องทำถึงจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างถาวร คุณวิโรจน์บอกว่าจากการตั้งคำถามว่าสติกเกอร์ยอดฮิตที่รถบรรทุกหลายคันมักจะติดไว้ก็คืออะไร เป็นการเปิดโปงขบวนการส่วยรถบรรทุกหรือส่วยทางหลวงจนนำไปสู่การตรวจสอบโครงสร้างความโปร่งใสขององค์กรหนึ่งในวงการคมนาคมครับ เป็นบทบาทที่โดดเด่นของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่ผู้สมัคร นะว่าที่สสขออภัยว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ในวันที่1มิถุนายนเนี่ยนะล่าสุดโพสต์เพิ่มเติม ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook อันเกี่ยวเนื่องจากประเด็นดังกล่าวต่อเรื่องสำคัญอย่างการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน ก็บอกว่า4ธงสำคัญครับ แก้ปัญหาคอร์รัปชันแค่ปราบอย่างเดียวไม่จบ ขอพูดถึงประเด็นการคอร์รัปชันในประเทศไทยที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่มีการปราบปรามนะครับ ก็มีการปราบกันเป็นระยะระยะแต่พอสักพักการคอร์รัปชันก็กลับมาใหม่นั่นก็เพราะว่าเราเน้นปัญหาที่ตัวบุคคลแต่ไม่ได้แก้ปัญหาที่โครงสร้างเลยดังนั้นการที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันที่ดีที่สุดจะต้องไม่ใช่แค่ปราบแต่ต้องแก้ไขที่โครงสร้างด้วยและต้องทำให้ประชาชนทุกภาคส่วนเล็งเห็นถึงผลประโยชน์ร่วมกันของระบบที่ปราศจากคอร์รัปชัน ทำให้การคอร์รัปชันมีกระบวนการที่วุ่นวายกว่าการทำงานตรงไปตรงมาตราบใดก็ตามถ้ายังมีการสมประโยชน์กันของการให้และรับสินบนการทุจริตคอร์รัปชันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆไม่มีวันหมดไปครับ ผมคิดว่าการแก้ปัญหาการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันต้องมีธงสำคัญในการแก้ปัญหาอยู่4ด้านด้วยกันนะครับก็คือ 1. การสร้างระบบที่ข้าราชการที่ดีมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงาน ข้าราชการระดับปฏิบัติงานได้รับสวัสดิการที่ดีมีขวัญและมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ไม่ต้องมีการซื้อขายตำแหน่งไม่มีระบบตั๋วเพราะถ้าได้ตำแหน่งมาด้วยการซื้อก็ไม่ไหวต้องใช้อำนาจมาถอนทุนครับหรือไม่ก็ต้องตอบแทนมาเฟียเจ้าของทุนนี่ตัดวงจรการเติบโตข้าราชการ เอาข้าราชการชั้นผู้น้อยมาเป็นพวกก่อนตามสไตล์คุณวิโรจน์นะครับด้านแรก นะข้อที่2คือการปราบปรามวงจรส่วยอย่างครบวงจรไม่ใช่แค่จับปลาซิวปลาสร้อย ดังนั้นเนี่ยการมีพรบป้องกันผู้เปิดโปงเบาะแสการคอร์รัปชัน นะจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งและหากผู้เปิดโปงการทุจริตได้รับการกันตัวไว้เป็นพยานและได้รับการปกป้องคุ้มครองเป็นอย่างดีเมื่อไหร่ก็ตามที่เครือข่ายการทุจริตขยายวงจนผลประโยชน์ไม่ลงตัวเมื่อมีการเปิดโปงเกิดขึ้นจะทำให้รัฐมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะทลายเครือข่าย การทุจริตได้แบบยกรังครับ ข้อที่3คือการแก้ไขกฎหมายที่เว่นเวอร์วุ่นวายมีงานธุรการเต็มไปหมดครับ ใช้ดุลพินิจ กับเจ้าหน้าที่ที่มากจนเกินไปเนื้อหากับหลักเกณฑ์ในกฎหมายไม่สมเหตุสมผลขัดกับมาตรฐานสากลไม่สอดคล้องกับการปฏิบัติงานจริงกฎหมายแบบนี้จะทำให้คนที่ตั้งใจทำธุรกิจอย่างสุจริตต้องมาผิดกฎหมายอย่างไม่ควรจะเป็นทำให้ข้าราชการไม่ดีบางคนเอากฎหมายแบบนี้มาใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งรังควานเพื่อเรียกรับผลประโยชน์ วันก่อนแกก็อธิบายเรื่องส่วยครับรอบนี้แกก็อธิบายอีกรอบนึงแกบอกว่าอย่างเช่นกรณีที่มันมีกฎ เยอะแยะยั้วเยี้ยแล้วทำให้ ไม่เป็นไปตามหลักวิศวกรรมศาสตร์ การประเมินต่างๆก็ใช้ดุลพินิจ นะใช้เจ้าหน้าที่มากเกินควร แกบอกทบทวนอีกครั้ง ว่าการกำหนดให้รถพ่วงไม่ว่าจะเป็นรถ6เพลา20ล้อ6เพลา22ล้อหรือ7เพลา24ล้อ ที่แต่เดิมมีน้ำหนักจำกัด 52-53 ตันและ58 ตันอยู่ดีๆคสช.เปลี่ยนกฎน้ำหนักนะครับให้ไม่เกิน 50.5 ตันเมื่อวันที่1กรกฎาคมปี57มันสมเหตุสมผลตามหลักวิศวกรรมหรือไม่หรือเป็นการปรับเกณฑ์เพื่อนะครับเพื่อให้คน ที่ทำถูกกฎหมายอยู่ดีๆกลายเป็นผิดกฎหมายซะงั้น แล้วแกก็บอกว่ามันมี คนบางคนที่เขาทำไม่ได้บางทีเขาก็ต้องไปยอมกับอำนาจแบบนี้เหมือนกันอำนาจมืดนะครับโดยทั่วไปแล้วแกบอกว่าการแก้ปัญหาของรถพ่วงเหล่านี้ที่อื่นเนี่ยเขาคิดน้ำหนักเฉลี่ยต่อล้อไม่ใช่น้ำหนักรวมนะครับถ้าน้ำหนักบรรทุกมากนะครับมีล้อมากก็จบนะไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องนี้นะครับต้องเปลี่ยนกฎเกณฑ์เรื่องของน้ำหนักนะครับไม่ใช่ไปคิดรวมแต่ว่าไปคิดเรื่องน้ำหนักต่อล้อมากกว่าดีกว่านะครับเป็นไปตามหลักวิศวกรรมด้วยถนนก็ไม่เสีย ถ้ากฎหมายมีความสมเหตุสมผลไม่มีใครอยากจ่ายส่วยหรอกครับ นะครับ ต่อมาด้านที่4เนี่ยการนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยสร้างความโปร่งใสในระบบราชการลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ลงอย่างเช่นการทำธุรกรรมผ่านระบบออนไลน์ลดงานธุรการและขั้นตอนการขออนุญาตที่ซ้ำซ้อนลง 2 เปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างอย่างโปร่งใส 3 คือการใช้ AI มาจับพิรุธการประมูลจัดซื้อจัดจ้างอย่างกรณีส่วยทางหลวงเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนระบบการชั่งน้ำหนักจากการต่อคิวเข้าด่านชั่งให้กลายเป็นระบบการชั่งน้ำหนักขณะวิ่งรถไปเลยเนี่ยหรือว่าตัวย่อของมันก็คือ Weight in Motion เนี่ยนะครับ WIM เนี่ยก็จะทำให้ผู้ประกอบการไม่ต้องเสียเวลาต่อคิวชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วมันจะพอไม่เสียเวลาก็ไม่มีกระบวนการให้มีพวก VIP พวกจ่าย ก่อนได้ไปก่อน ต้องไปเร่งไปรีบไปซื้อโน่นนี่นั่นนะฮะแล้วมันเสียเวลาการขนของต้นทุนสินค้าที่ส่งไปยังปลายทางมันก็ต้องถูกผลักไปเป็นทอดๆสุดท้ายตกกับผู้บริโภคอยู่ดีนะครับอันนี้คือแกบอกว่าใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาได้เลยไหม คันไหนบรรทุกน้ำหนักเกินก็จะถูกออกใบสั่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยทันทีแล้วไปจ่ายค่าปรับที่ระบบธนาคาร นะจริงๆก็ดีไม่ต้องไปเสียกับตำรวจนะฮะไม่ต้องไปเสียที่โรงพักสรุปก็คือการแก้ปัญหาคอร์รัปชันจะเป็นแค่การปราบอย่างเดียวไม่ได้ นะครับจะต้องไปแก้ที่โครงสร้างด้วยถ้าปราบอย่างเดียวเนี่ยอีกสักพักก็จะกลับมาใหม่ถ้าเราทำควบคู่กันไปทั้งการปราบปรามการปรับปรุงกฎหมายให้สมเหตุสมผลการมีระบบคุณธรรมส่งเสริมคนดีให้เติบโตมีความก้าวหน้าในอาชีพและการใช้เทคโนโลยีมาสนับสนุนในที่สุดปัญหาการคอร์รัปชันก็จะถูกจัดการให้หมดไปอย่างถาวรและยั่งยืนด้วยนะครับ นี่งานคุณวิโรจน์นะครับไม่ทันได้ตำแหน่งก็ทำงานกันเสียก่อนแล้ว ถือเป็นเรื่องที่ น่าจะส่งเสริมน่าชื่นชมนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580